สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองหนึ่งนะครับ เหลืองแล้วนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณไม่เกินห้าวันนะครับ น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะประมาณห้าวันที่ต้อมดูแล้วนะครับ ก็ อ่าเม็ดเต่งเม็ดสวยครับนี่ นะครับอ่าตองหนึ่งอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยต้อมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าประมาณเท่าไหร่แต่ที่คร่าวๆเคยได้ยินมาก็น่าจะอยู่เรทประมาณร้อยนิดๆนะครับ แต่ฤดูกาลนี้อย่างที่บอกขนาดห้าสี่ห้าหนึ่งอ่ะ ยังเกี่ยวร้อยสิบห้าวันเลยครับ น่าจะในเรทประมาณนั้น แต่ตอนนี้ต้องไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วเนาะ เจ้าของนาก็อ่าตอนนี้ก็ อ่าไม่รู้จะเก็บเกี่ยววันไหนนะครับ เดี๋ยวเจออีกทีว่าจะถามนะครับ แต่ข้าวเขาอ่ะอ่ามาฉีดยา มาฉีดยาใส่ปุ๋ยไปแล้วเม็ดข้าวสวยนะครับ เนี่ยครับ อ่าสวยอยู่นะ แต่ปัญหาตอนนี้คือนกกระจิบนกกระจาบเยอะมากนะครับ ลงกินของต้อมก็เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าข้าวต้อมนี่เริ่ม ข้างล่างนี่เริ่มเหลืองนิดๆ ข้างบนยังเข้าน้ำนมอยู่เลย นะครับสำหรับแปลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ในโซนตรงนี้นะครับ แถวเนี้ยสวยหมดเลยเนี่ยยาวไปถึงแค่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นมันเหมือนว่าตั้งแต่ช่วงแรกแล้วไม่ค่อยงามนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยสวยจริงครับ อ่า ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค น้ำหนักดีมากนะครับ เนี่ยดูน้ำหนักแล้วอะ รวงยาวมาก อ่า ก็ อย่างที่บอกนะก็ว่าคล้ายๆอ่ากขเก้าห้า นะครับคล้ายๆกขเก้าห้าก็เคยทำอยู่แล้วก็ประมาณนี้แหละครับกขเก้าห้าใกล้ๆกัน นะครับ เม็ดเหมือนกันเลย นะครับ ก็จะมีรีบบ้างนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของออกไม่สุดอ่าอย่างนี้ครับ เจอสภาพอากาศนะครับนี่ แต่โดยรวมๆแล้วสวยอ่าสวยอยู่ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ อ่า เม็ดยาวนะครับ คล้ายๆแปดห้าแหละแต่แต่แต่ต้องว่ายาวกว่านะครับ ยาวกว่านะครับ น้ำหนักดีด้วยนะครับ เนี่ยที่ได้จับจับมานะครับ คือการทำตองหนึ่งเนี่ยต้องมองนะครับ ถ้าทำจับในช่วงของสภาพอากาศหนาวว่ามันจะมีปัญหาส่วนใหญ่ข้าวที่รวงหนักๆนะครับรวงเม็ดเยอะๆแล้วแบบหนาๆเนี่ยเม็ดถี่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่าคอรวงหักนะครับ หรือเน่าคอรวงจะได้จะง่ายจะจะง่ายกว่าพันธุ์อื่นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ต้มทำเก้าห้ารอบรอบก่อนนู้นเนาะที่เคยทำอ่ะมันต้องฉีดยาให้อยู่ แต่เป็นเรื่องปกตินะ บางทีคอมันมันช้ำเห็นไหมบางทีอ่ะเพราะว่ามันหนักรวง แล้วก็อาจจะไม่ได้ฉีดยาเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเน่าคอรวงหรือคอช้ำนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับฤดูกาลนี้ก็ได้เท่าที่อ่าเขาเรียกว่า ที่ทำที่รอดจากบัวดีกว่าเนาะแต่แปลงนี้ต้องมองว่าทางเนี้ยสวยนะครับทางทางห้างไปเนี่ยอ่าทางเนี้ยสวยครับ ก็น่าจะไม่เกินห้าวันนะต้องมองนะครับ จะได้เก็บเกี่ยว เพราะว่ากกยังเขียวอยู่ นะครับนี่เห็นว่ายังเขียวๆอยู่ แต่ปลายนี่เหลืองแล้วล่ะอ่านี่ น้ำหนักดีนะครับ ดูดิ เนี่ย น้ำหนักเขาดีมากเลย สวย เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าทำนะครับถ้าจะทำนี่เนี่ยทำฤดูกาลนี้เลยก็ได้เนาะ เมษาพฤษภาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ต้อมดูแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าเนี้ยยาก็ไม่ค่อยได้ฉีดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นบัวใช่ไหมเขาก็เหมือนจะปล่อยแล้วก็มาใส่ปุ๋ยเร่งที่หลังเอาอีกทีนึง นะครับก็ได้มาสภาพนี้ตรงไหนที่โดนกินเยอะๆก็ อ่ามันมันก็ไม่ออกไม่สวยนะครับนี่เห็นไหม นี่อ่ะรวงหนึ่ง รวงหนึ่งก็ถือว่า เข้าเมล็ดเต็มดีนะครับอ่าเข้าเมล็ดเข้าอะไรเต็มดีนะที่ต้อมดูนะครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องวัดน้ำหนักหรืออีกทีนึงว่าโดยเฉลี่ยรวมๆแล้วเนี่ยจะได้ดีไหมนะครับนาตรงนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้จะ สิบกว่าไร่หรือไงนะจะหรือยี่สิบไร่เนี่ยแหละครับประมาณนี้แหละเขาเคยทำ อ่ากขหกห้าเหมือนกันนะตรงเนี้ยนะโซนตรงเนี้ย แล้วนี่มาลองทำพันธุ์ใหม่ดูนะครับแต่ต้นน่ะใหญ่จริง เนี่ยครับต้นเขาใหญ่มากเลยนะ ต้นเขาใหญ่มากเลยรวงเขาถึงออกมาได้เยอะขนาดเนี้ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถ้าไม่โดนแมลงบั่วต้อมว่าโอ้โหสวยมากเลยเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่น่าทำนะครับสำหรับตองหนึ่งนะครับก็การทำตองหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆเบอร์เบอร์ยี่สิบแหละครับเหมือนตระกูลแจสมินแหละต้อมมองนะครับ เพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวก็ไม่ไล่กันเท่าไหร่คือเอาง่ายๆก็ขอเก้าห้าครับมันก็เคยทำต้อมเคยทำอยู่นะครับว่าส่วนเรื่องของการใส่ปุ๋ยฉีดยาอันนี้ก็อยู่ที่บุคคลละว่าจะฉีด กี่ครั้งจะใส่ปุ๋ยกี่รอบนะครับแต่อันเนี้ยต้อมไม่แน่ใจเลยว่าสองหรือสามนะใส่ปุ๋ยนะครับแต่มาใส่ช่วงหลังนี่รอบนึง ไม่แน่ใจว่าสองหรือสามนะแต่ข้าวออกมาถ้าได้อย่างนี้หมดนะครับน่าจะได้ดีเลยล่ะเพราะว่าน้ำหนักดีเนี่ยอ่าน้ำหนักได้นะครับน้ำหนักได้อยู่ นะครับก็ไม่เบานะครับไม่เบาจนเกินไปนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องนกอย่างที่ต้อมบอกเต็มเลยครับนกกระจิบนกกระจาบเนี่ยมันก็จะมากินเรื่อยของต้อมก็เริ่มกินละ นะครับลอดจากบัวมาเจอนกพอลอดจากนกปุ๊บเจอหนูต่อ นะครับก็จะมีปัญหาอีกแล้วนะครับในแถวบ้านต้อมนะตอนนี้หนูก็เยอะนะครับนกใกล้เยอะ แล้วยิ่งแปลงนาเกี่ยวไปหมดเนี่ยมันจะเหลือไม่กี่อันเนี่ยมันก็จะมาลุมกินแล้วต้องมานั่งเฝ้า นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ต้อมมองแล้วน่าทำนะครับน่าทำมีตองหนึ่งกับอ่าพิโลกเจ็ดสองหนึ่งศูนย์เจ็ดอะไรเงี้ยอ่าต้อมต้อมมองดูแล้วเขาก็จะเริ่มกลับมาทำกันนะครับแต่เรื่องของราคา ราคามันก็พูดยากเนาะเพราะว่า ตอนนี้ราคาถูกมากเลย ห้าพัน ถึง หกพัน เองอะนะครับมันก็จะจะมีปัญหานะครับเรื่องราคาเราก็ต้องอย่างที่ต้อมบอกเนาะเน้นทำให้ได้เยอะ นะครับเน้นทำให้ได้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราทำให้ได้เกินนาเนี่ยราคาไม่เป็นไร นะครับแต่สวยเห็นไหมครับนี่อ่ารวงสวยอยู่ หญ้าเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ร่วงหมดแล้วลิเกด้วยข้าวดีดด้วยร่วงไว้หมดแล้ว นี่ครับสวยๆเลย นะครับเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะในตอนอ่าเก็บเกี่ยวว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าลุ้นเหมือนกันนะแปลงนี้สวยอยู่นะครับร่องนี้ทั้งร่องมาเลย ยาวไปจนสุดนู่นอ่ะที่ต้อมเคยไปถ่ายคลิปต้อมถ่ายมุมนู้น นะครับ สวยเหลืองอลามเลยครับ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือไม่อาจจะไม่ถึงก็ได้เจ้าของนาเดี๋ยวดูก่อนเพราะสภาพอากาศนี่ค่อนข้างที่จะร้อน นะครับ ข้าวสุกไวฤดูกาลนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับ ที่ต้อมเคยทำคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องของตองหนึ่ง เหลืองแล้วนะครับ น่าจะไม่เกินอาทิตย์จะได้เก็บเกี่ยว เดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากแตกกอนะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามในช่องทางต้อมดื้อ Channel นะครับ หรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ เข้าไปปรึกษาลุงเขาได้ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ตัวยานะครับ แช่ข้าวหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยตัวฮอร์โมนธาตุหลักธาตุรองลุงมีหมดนะครับ ไปขอคำชี้แนะจากลุงเขาได้นะครับ เพราะว่าต้อมอ่าทุกรอบเลยต้อมจะนำตัวอ่าฮอร์โมนธาตุหลักธาตุรองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของย่อยสลายฟางข้าวด้วยนะครับมาหมักไม่ได้หมักแค่เฉพาะข้าวดีดนะครับ หมักฟางข้าวหมักหญ้านี่ย่อยดี อันนี้ยอมรับเลยว่าต้อมใช้มาสองรอบนะย่อยดีมากนะครับ ย่อยดีมากนะครับ ยาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เขาเป็นกรดฮิวมิก แล้วเขาก็ช่วยบำรุงดินด้วยนะครับ เขาช่วยบำรุงดินดินต้อมเนี่ยเละลม นะครับ แล้ว มันเป็นยังไงก็คือว่าเราหว่านข้าวไปเขาจะแตกกอดีรากเขาจะลงลึกนะครับ เขาหากินอาหารได้ง่าย ก็ลองเข้าไปสอบถามลุงเขาดูได้นะครับ หรือจะติดต่อเบอร์ลุงเขาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ลุงตี๋ตะวันแดงครับ